เมื่อตั้งแต่ ปี 2008 ก่อนหน้านั้น ดิฉันได้ซื้อกล้องวิดีโอให้ลูก แล้วช่วงระยะหนึ่งเขาก็ไม่ใช้แล้ว ก็มีกิจกรรมอื่นที่ไปทำกัน และเวลาที่ ดิฉันเองไปเที่ยวงานไทยต่างๆในเนเธอร์แลนด์หรืออาจจะเป็นประเทศใกล้เคียงนี้นะคะ พอไปแล้วเนี่ยก็ยอมรับค่ะว่าชั่วโมงแรกๆมันก็สนุกนะ <laughs> แต่พอหลังจากนั้นถ้าเผื่อว่าอยู่จนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความรู้สึกว่าโอ้เนาะ นี่เราก็มีกล้องวิดีโออยู่นี่นาทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ เอามาอัดแล้วก็เอาไปลง ใน YouTube ตอนนั้นรู้สึกว่าจะยังไม่เป็นสมาชิกไม่มี Account ที่ Facebook ไปลงใน YouTube แล้วก็ถ้าเผื่อว่าใครสนใจไม่สามารถไปงานนั้นๆได้ใช่ไหมคะเขาก็คงสนใจอยากรู้ว่างานเป็นยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคราวหน้าไปเที่ยว นั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นวิธีหนึ่งที่ได้แก้เหงาไปอีกทางหนึ่ง ก็เลยอัดแล้วก็ไปทำตัดต่อคลิปเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง โพสต์เอง ถึงตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ ต้นจนจบเลยเนี่ย 100% ทำเองค่ะ ก็ชอบแล้วมันตื่นเต้นด้วยนะ ในการที่ไปทำคลิป แล้วเราพยายามที่จะ บันทึกข้อมูลให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะมีการมาดูด้วยว่าอันไหนจะมาทำคลิปสั้น คลิปยาว เสนอในลักษณะไหน ก็มาเรียบเรียงอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ต้องใช้ ความตั้งใจแล้วก็ต้องอดทนด้วยมาตัดต่อมาประกอบ แล้วก็มีเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามเทคนิคของ ดิฉันเอง ปี 2008 จนถึงตอนนี้กรกฎาก็จะครบ 17 ปีพอดี คือเป็นงานอดิเรก ไม่ได้มีรายได้จากส่วนไหนอะไรทั้งสิ้น นะคะ เวลาเดินทางไปหรือว่าในการที่ไปสัมภาษณ์ ท่านนู้นท่านนี้ก็ จะไม่มีการไปเรียกร้องค่าใช้จ่ายหรืออะไรแต่อย่างใดเลย ก็ความจริงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ทุกกิจกรรมทุกงานนะคะ เจ้าของงาน ซึ่งก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ถ้าเผื่ออย่างเช่นว่า ขอสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงจัดงานนี้ แล้วผลเป็นอย่างไร แล้วคราวหน้าเป็นอะไรไง ก็แค่เป็นการให้ข้อมูลนะคะ ที่มาที่ไป ซึ่งว่ามันดีค่ะ สำหรับ ท่านที่สนใจในกิจกรรมนั้นๆ ก็จะได้ติดตามกันได้ สิ่งสำคัญดิฉันได้อะไรก็ได้ความรู้นะคะได้ข้อมูลในกิจกรรมงานนั้นๆที่ดิฉันได้ไปสัมผัสซึ่งมันดีมากเลยได้เห็นชีวิตของคนอื่นว่าเขาทำยังไงเริ่มมาจากตรงไหนมีแนวคิดมีหลักในการที่จะโคกับสิ่งที่ทำให้เป็นไปได้ด้วยดีทำอย่างไรนั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญ ซึ่งเป็นอิสระ นะคะไม่มีใครมากำหนดว่าจะต้อง ออกคลิปมากเท่าไรอะไรอย่างไรมีความยาวนานกี่นาทีอะไรอันนั้นไม่เลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับ การกำหนดของดิฉันเองเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ฟรีสไตล์มากนะคะ สบายๆ
นั่นก็คือ
ข้อมูลสั้นๆนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของเราเอง และถ้าเผื่อว่า เพื่อนท่านใด มีร้านหรือมีกิจการมีกิจกรรม อยากให้ดิฉันไปสังเกตการณ์ก็สามารถที่จะ ส่งข่าวมาด้วยก็ได้นะคะถ้าไม่ได้ทำอะไรที่ไหนก็พร้อมที่จะไป ให้การสนับสนุนในกิจกรรมงานนั้นๆที่ท่านจัดขึ้นมีข้อมูลข่าวก็ส่งมาให้ดิฉันก็จะ ลงให้นะคะเพราะว่าจะทำเป็นประจำอยู่แล้วชอบงานไหนสนใจงานไหน ก็สามารถไป กันได้ตามอัธยาศัยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมมาถึงตอนนี้หวังว่าจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะว่าดิฉันทำอะไร และอย่างไร ขอบคุณค่ะและสวัสดีนะคะ